Yeah.
Yeah, yeah, it's gone.
Oh.
ทะเลตั้งใจเล่นสิลูก
No.
อันนี้มันจะลงแต่ว่ามันเสียบตรงไง อันนี้ไง เสียบในร่องไง เออไม่ได้แล้วลูก อืม เมื่อกี้แม่ไปเข้าไปปั่นสล็อตค่ะ ได้มาพันหนึ่ง พันดอลลาร์ ลูกลูก แม่เข้าไปปั่นสล็อตได้พันดอลลาร์ แต่ว่า ฝันว่าอ่า ฝันได้ฝันว่าได้จับ ได้จับอ่าอันนี้ไง จับอึ จับอุจจาระตัวเอง <laughs> แล้วเอามาดมมันเหม็นไง เข้าไปเล่นตบ ตบ อ่า อันไหนก็ก็วินอะ วินนิดวินหน่อย อย่าอย่า You get something สิลูก โอ้ได้อยู่ มันไม่ลงเลยค่ะเนี่ยมันมันเจาะ ริมอันนี้
Uh.
ไอ้ เข้ามาวันวะใกล้จะลงแล้ว ใกล้จะลงแล้ว ใกล้จะลงเยอะเลย
Okay.
อ่ะอ่ะอ่ะ
Uh.
มันเนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ จะต่ออีก
Please present your card or your mobile phone.
ไป เอาให้ลงเนี่ย เออมันลงแล้ว มันลงแล้วค่ะ ลงสองสอง
Okay.
เดี๋ยว you cat you cat is oh close out ถ้าดอนี้มันลงนี่ก็คือเสียเปล่านะเนี่ย ที่แม่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันแหละค่ะ พอได้หนึ่งก็ยังโอเค เนี่ยมันจะลงก็ไม่ลงแล้วเนี่ย มันก็จะลงเยอะแล้วเนี่ย You had something สิลูกทะเล มันเบา มันเบา เอาแม่ดูดิมันไม่ลงอีกแล้วนี่ กด play มาบ้าง play ก่อน play ก่อน แต่มันนี้ก่อน <laughs> ลงสองอัน โอ้ยลงอีกแล้วอันนึง จับถ่ายไม่ได้ค่ะ เราไปแล้วสิบดอลลาร์สิบดอลลาร์สองสองร้อย <laughs> ไม่ได้อะไรอ่ะ I open for you บัง งั้นมันอ่ะเอาไม่ได้อีกแล้วค่ะ
What are you doing in here? What are you doing here?
โอ้ได้เป็นพวงเลย ได้เป็นพวงเลย ได้เป็นพวงเลย โอเค I gonna go get beer. Oh my god, two.
Oh, I take.
You pay already or you just finish?
No, no, no.
อ่ะผักมาแล้ว ผักมาแล้ว อ่ะ I asking him go home, he say no. He, he say not yet. ไอ้ <laughs> เนี่ยไอ้เลยไป
Why? Huh? Cheating in there.
ได้มาค่ะ